ยังไงบ้างเมื่อกี้หมด5 ยกหมด4 ยกขึ้นมายก5เรามองว่าเราเป็นยังไงบ้าง
ว่านำอยู่
คิดว่านำอยู่ เราได้ลูกยังไงวันนี้ที่รู้ว่าดูเหนือกว่าเขาอยู่
วันนี้เราก็เตะเยอะกว่าที่ชนะมาวันนั้น
นู่นไม่เตะแต่ถี่หมดที่ต่อย
แล้วตะเภาแก้วมายังไงบ้าง
ทรงเดิมนะครับจับ
ก็ตรงเดิมเดินไปเรื่อย
ตีไม่เจ็บหรอกแต่ก็
แต่เราไม่ได้เจ็บ
ลูกแข็งแรง
ภาค3เขาก็ขึ้นเป็น2ก่อนแล้ว ยังไงบ้างถ้ามีอีกครั้งหนึ่ง มันก็คงจะมีแหละเพราะว่าเป็นมวยใหญ่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็คู่ชกมีไม่ค่อยเยอะ
ต่อยเลยต่อยก็ไม่ชนะ
น้ำหนักเท่าไหร่
จากนี้ก็ได้
น้ำหนักนี้ก็ได้
ตายก็ไม่ชนะต่อยทำไม
ไฟที่แล้วเราชนะมาเราก็ออกสไตล์นี้แหละแต่ไฟนี้
ไฟนี้ดีกว่าไฟแล้วเองนะ
ไม่ชนะ
ต่อยสวยกว่าไฟแล้วอีกมวย ไฟแล้วยังชนะเลยต่อย มองว่าจะแพ้ไฟแล้วแต่ไฟนี้มองว่า
3 ยกที่มองเราได้เยอะไหม
ใช่
มองเราคมได้เยอะ
5 ยกเราตอนนั้นเรารู้สึกไงครับ
อาวุธเล่นมาไฟแล้วแล้วไฟนี้
ยังคิดว่าเราเร็ว
ยังคิดว่าเริ่มเลย แล้ว เห็น
ยกได้เยอะ
ตอนที่หมดยกนี่แฟนมวยตะโกนว่าหนีอย่างเดียวเรารู้สึกไงบ้างครับ
บนล็อกยังไงบ้างพี่บอย
เราก็ต้องไปจับเขา
บนล็อกเมื่อกี้ราคาสุดท้าย
บนล็อกก็ไปน้ำเงิน10 ช่วงตัวแล้ว
เราก็
เขาบอกว่าเดิน
เราก็ชกตามเกมตามสไตล์ของเราเราก็มองว่าเราถอยเราก็ออกอาวุธทำได้เยอะ
ไป
ไอ้พวกนี้มันฝั่งนี้มันมีแต่มันสู้ไม่ได้มันสู้คนเดียว
แล้วก็ชกเรามาเป็นไงบ้างครับเฟอร์รี่
มาทรง
แข็งแรง โดยรวมพอใจผลงานไหมวันนี้ พอใจผลงานตัวเองไหมว่า ผลการชกมันจะไม่เป็นใจ มีตรงไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขบ้างไหม
เราต้อง กำลังแข็งมากกว่านี้
ก็ถือว่าวันนี้ อยากขอโทษใครบ้างเนาะ สุดท้าย
เสียตรงครับ
ก็ถือว่า
ไม่มีเรื่องจะพูดไปแบบนี้ หมดเรื่องพูด
เป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับผม
อ่ะตะเภาแก้ว วันนี้ก็ถือว่า เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกพี่ด้วย
ครับพรุ่งนี้ครับวันเกิด
วันนี้เรียกเข้าครับ
ยังไงบ้างเขามองว่าเขาได้ลูกแข้งที่แจ่แจ้งแล้วเรามองว่าเรามีลูกไหนวันนี้
เราลูก
ขยันเดิน มีหลายคนมองว่าเราเนี่ยไปกินอะไรมา
ก็บำรุงดีบำรุงถึงครับทางค่ายดูแลเป็นอย่างดี
ทำไมเดินทุกยกเลย
ก็สไตล์เราครับต้องทำให้พี่เขาหมด
แต่ครับผมแล้วเขาเตะเราเนี่ยเข้าหลายลูกเลยไม่มีอาการ
ไม่ยุบครับ
ไม่ยุบเราก็มองว่าลูกนี้ที่เราดูว่าเราก็ต้องเป็นผู้ชนะ เฟอร์รารี่มายังไงบ้างน้องไฟนี้พี่เขา
นี่พี่ก็มาแข็งแรงแค่ทางไล่แขนมาดีเลย กำลังแขนก็มาดีครับเป็นไง
แต่ว่าเราเองก็เดินไม่หยุดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เราไอเดินจับนายตีเนี่ยเราเตรียมเกมเตรียมแผนมาจากค่ายเลยไหม
เตรียมมาจากค่ายครับ
เพราะรู้แล้วว่าอยู่ห่างนี่อาจจะโดนแข้งได้ใช่ไหม
ใช่ครับต้องทำยังไงก็ได้ให้พี่เขาเหี่ยวปลายครับเพราะเราจะได้ต้องตีง่ายๆครับ
แล้วขึ้นไปยกห้า แล้วก็เหมือนว่าเรามั่นใจว่าเราทำมาเยอะแล้ว
ครับก็ทางมุมก็บอกว่าพอแล้ว
พอแล้ว
แต่โดยรวมเขาก็มองว่าเขาก็ไม่น่าจะแพ้เหมือนกันนะเรามีความรู้สึกไงบ้างครับ
ครับ
ก็ผมก็ตามกรรมการอีกครับเพราะผมต่อยมวยผมตัดสินไม่ได้เลย
ครับผม
ยังไงก็อยู่ดุล
ภาคที่สี่น้ำหนักเดิมเฟอร์รารี่บอกเป็นไปได้มีไหม
อ๋อ 42 42 41ผมน่าจะไม่ไหวแล้ว
42 41 ถ้ากลางคืน
42ครับ
42 41เนี่ยนะ
กลางวันก็42 41 น่าจะไม่ไหวแล้ว
42 ก็ 41น่าจะเหนื่อยแล้วเพราะวันนี้เราก็ลดเยอะอยู่
ใช่ครับ
แต่ว่าทีเดียว เดี๋ยวไปคุยกับทางด้านเสี่ยหนึ่งบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนึ่งถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรกเลยชิ้นแรกเลย
วันนี้เข้า ใช่
เที่ยงคืนพอดีครับอีกนิดนึงครับ
เที่ยงคืน พอดีเลย
ครับผม
วันเกิดพอดีครับวันนี้ ก็เป็นของขวัญแล้วจริงๆมวยมาสามหน้านะผมก็ดูเราบรรยากาศอยู่ที่เราบรรยากาศมวยอยู่ที่เราอะไรเงี้ยแล้วก็เราได้ผมว่าปลายยกสี่เราได้จังหวะ
ครับ
เอี้ยวลูกดอกสุดท้ายดอกนั้นอะไรเงี้ยครับผมว่าก็จริงๆเขาก็มาดีแต่เพียงแต่เขาเตะเราเนี่ยมันไม่ยุบไง
ครับผม
แล้วเราเวลาเราขึ้นคอเราเป็นตัวผู้ตลอดอะไรเงี้ย
ครับ
กรรมการเขาต้องดูจริงๆการดูของกรรมการกับคนดูทางบ้านมันอาจจะไม่เหมือนกันเลยอย่าดราม่าผมนะผมก็ไม่ได้เป็นคนตัดสินอะไรเงี้ยผมไม่ได้คนตัดสินอะไรเงี้ยครับก็จริงๆเวลาเราไฟที่เราชนะไม่ให้เราชนะก็มีไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะเนี่ยมันก็ดูได้สามมวยมันอย่างเงี้ยครับจริงๆนะผมบอกเลยการมวยออกมาแบบนี้นะ
ครับ
ต้องชมคนจัด จัดมวยออกมาอย่างนี้อะไรเงี้ยผมว่าคู่นี้ต่อยได้อีกครับได้ต่อยได้อีกแน่นอนถึง
ครับ